ค่ะสำหรับเอกสารการประชุมนะคะ เป็นเอกสารการประชุมวิชาการหรือ proceeding นะคะ ก็จะเป็นพวกผลงานของการศึกษาค้นคว้าของผู้เชี่ยวชาญนะคะ ยกตัวอย่างเช่นรายงานการประชุมประจำปี รายงานการประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รายงานประชุมสมัชชา รายงานการประชุมปฏิบัติการ รายงานการประชุมอภิปราย แล้วก็เป็นรายงานการสัมมนาประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับการเขียนรายการอ้างอิงนะคะ ก็ผู้แต่งค่ะ แล้วก็ใส่จุดตามด้วยปีที่พิมพ์ ใส่จุด แล้วก็ตามด้วยชื่อบทความหรือชื่อเรื่องของบท ทีนี้ก็ใส่จุด ทีนี้ ตัวนี้ก็จะมีความแตกต่างนิดนึง เอกสารการประชุมวิชาการเนี่ยต้องใส่คำว่าในก่อนค่ะ และตามด้วยชื่อการประชุมงานวิชาการนั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นหน้า แล้วก็สถานที่พิมพ์ แล้วก็โคลอน แล้วตามด้วยสำนักพิมพ์ แล้วก็ใส่จุดค่ะปิดท้าย ค่ะสำหรับตัวอย่างภาษาไทยนะคะ ตัวนี้เป็นคุณชัชพลวงศ์คลิปนะคะ ก็ใส่จุดตามด้วยปีพศ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นชื่อการประยุกต์ใช้กระบวนการลำดับเชิงชั้นวิเคราะห์ในการจัดตารางผลิตแบบพหุเกณฑ์ค่ะ แล้วก็โคลอนนะคะเป็นกรณีการศึกษาโรงงานอุตสาหกรรมการผลิตยาตามด้วยจุด และตรงนี้คือคำว่าในค่ะที่ดิฉันกล่าวไปข้างต้น และมาเอียงที่การประชุมวิชาการการบริหารและการจัดการครั้งที่ 5 ค่ะ เพียงแค่ชื่อ เอกสารการประชุม จากนั้นนะคะหน้าจุดตามด้วย 46 ถึง 58 แล้วก็ เครื่องหมายวงเล็บปิดค่ะ ตามด้วยกรุงเทพโคลอน แล้วก็ มหาวิทยาลัยสถานที่พิมพ์ค่ะ ส่วนเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะมีชื่อ ผู้แต่งค่ะ ก็คือเป็นชื่อ last name ขึ้นก่อนเหมือนที่เพื่อนนำเสนอค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มี middle name ให้เป็น first name อักษรแรกตัวแรกค่ะ แล้วก็ตามด้วยจุดค่ะ อันนี้จะเป็นแบบหมู่คณะนะคะ ค่ะ ทีนี้เขาก็จะมาใส่ตรงตัวเอียงที่หลังคำว่า in นะคะ นี่คือความแตกต่างของกลุ่มพวกเราเอกสารการประชุมวิชาการจะใส่ตัวเอียงที่หลังคำว่าในค่ะ ถ้าเป็นอังกฤษก็หลังคำว่า in ค่ะ ขอบคุณค่ะ